อืมคือคักเนี่ย ซอยจังหน่อย
อืม โอเค สองสี่ สี่
โอ้ยปะโถ สุดยอด
เข้ามาเข้ามาเข้ามาดีๆเข้ามา เอา
เนี่ยพอได้คอยสิเขามันห่อนอยู่ ลึก
เอาใส่ออยอันนี้ใส่ข้างล่างเป็น <laughs> เขียง
โอ้หลุดมือครับ เสียงพ่อเฒ่า บ่สิหันทั้งเฮ็ดมาอยู่ทั้งนั้นบ่ได้ขูด จวดจานยามแลงครับผม อืมหนังหนังมันที่แสบแฮง นุ่มๆเลย
ต้องซื้อแต่หนังมันบ่
ก็เลยอ่ะ ครับ ใช่ป่ะเฮ้ยฮะ
ก็สิมาปวดก็ตายแล้วเขาลงแล้ว
อืม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยครับผม มาซีมกับแกมน้ำกัน
เปรี้ยวบ่บ่าวเล็กใส่เอาง่ายอยู่บ่
บ่บ่เรียกว่าเปรี้ยวแล้ว ร่วมเปรี้ยวได้เลย
ว้าว
ครับ อืม
อืมบ่าวเล็ก คือจั่งกินต้มไก่อยู่บ้านเราเลยแหม
งามรสชาติเดียวกันเลย
รสชาติเดียวกันเลย
แซ่บกว่าของบ้านเราอีก บ่เรียกว่ามันแซ่บกว่าไก่บ้าน
บ้าน บ้านเรามันไอ้
มันมันจะ
กระดูก
มันจะแม่นแล้วก็มันกระดูกมันแข็ง
ใส่ขี้รสบ่าวเล็ก
ใบยี่หร่า
อึบมันเป็นจั่งใดพอมันคาวเขาก็เลยบ่มักบ่อยากกิน
อืม
แซ่บบ่
เอือบนั่นบ่
เออ จั่งใดดอก โอ้ แซ่บคือต้มส้มยามใดบ่เคยพลาดเลยขนาดบ่ได้มีสมุนไพร
อืม
มันเข้ากันคือว่ามันมีเราใส่ไอ้ ใบบักขามอ่อน ใส่บักขาม อั่น บ่ บ่ได้ใส่อันนี้
นั่นมันใบมะขามอ่อน
แบบว่าน้ำขาวอั่วตั่วเลย
ใบมะขามอ่อนใบยี่หร่าขาดบ่ได้ใบยี่หร่านี่ใช้ได้ทุกอย่าง
เติมน้ำอีกบ่ กระทะใหญ่เรา
ก็จืมมันเปื่อยก่อน
ใส่ได้ทุกอย่าง
แม่นต้มต้มแกงใส่ได้เบิด
มันเป็นดอกบ่าวเล็กเก็บบ่าวเก็บพยายามเบิ่ง เอา เอาดอกมันมาเด้อ ให้มันไอ้นั่น ส่งที่แซ่บแซ่บน้ำมัน
<laughs> แซ่บเนาะเขามากินที่ล่ะเขาก็มีอยู่ กินอิ่มอิ่มนอนหลับ
บอกก็มี